เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาให้แนวทางหรือว่าตามแนวทาง รัฐบาลไทยของเซียนบ้านนา ก็บ่ได้ลงหลายงวดเลยที่พี่น้องตะดำหน้าแล้วเพิ่น เพราะว่าเลขเพิ่นหลุด3งวด เพิ่นก็เลยขอหยุดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็เลย ขอเพิ่นไปว่า หลังปีใหม่เพียพี่น้องเฮามีโชคมีลาภเพียมันเข้าเพียมันแตกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยว่าเอ้า ขอกระจัดให้ว่าซั่นเพิ่นว่า ช่วงดำหน้าแล้วก็ลงอยู่พี่น้องช่วงดำหน้า เพิ่นก็ให้มาอยู่ บาดมันมาหลุด3งวด มันหลุด3งวดเพิ่นก็เลยขอหยุดก่อนนะพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกัน งวดวันที่2มกราคม2568หลังปีใหม่พี่น้องของเซียนบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ เอาหมุน มาเบิ่งนำกัน เซียนบ้านนา มาเบิ่งนำกันว่าสิได้ตัวใด เหมือนวันที่2เด้อพี่น้องเด้อวันที่2มกรา เขียนย่อเอา เขียนย่อง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย68เนาะ หลังจากหลุดมาแล้ว หลุดมา3งวด มาเริ่มให้ใหม่แล้วได้พี่น้องได้เซียนบ้านนา มาลองเบิ่ง มาลองดูว่ามันสิเป็นจังได เซียนบ้านนาจะให้ มาตัวใดเด้อใช่ละ วิ่งบน วิ่งบน7วิ่งบน7เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัว เลข3ตัวเพิ่นให้ที่ 6 7 1 9 7 4อันนี้คือชุด3ตัวบนเด้อพี่น้องเด้อ ชุด3ตัวบนเพิ่น บาดนี้ชุด2ตัวนี่ก็คือ71 73 74นี่แหละพี่น้อง ชุด3ตัวของเพิ่นโอ้ชุด2ตัว2ตัวบน มาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้ เพิ่นเน้นที่73นะพี่น้องเด้อเน้นที่73มักบ่พี่น้องตรงเลขในใจบ่ เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ กับตัวนำ วิ่งล่าง วิ่งล่างเพิ่นให้9เด้อพี่น้อง9ล่างเพิ่นให้9
ไหนอยากจะว่า
90มักบ่พี่น้อง90 93 94บ่หลายที่พี่น้องเลขสามคูงนี่ไปไหนมา เพิ่นเน้นให้94เลขบ่หลายคู่หลายหางนี่พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ของเซียนมันหน้าวันที่2มกราคม2568นี่เอ้าเขียน67พี่น้อง เขียนผิด เขียนผิดตลอดเลย เอาตั้ง67 67อยู่นี่ เอา มันผิดมันพลาดไปแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายได้อพี่น้องเด้อ68เด้อ เขียนผิด68พี่น้อง บนวิ่ง7ส่วน3ตัวบนนี่671 974 2ตัวบน71 73 74เพิ่นเน้น73ส่วนล่างนี่วิ่ง9 90 93 94เพิ่นเน้น94เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันตัวร่องก็อย่าลืมอย่าประมาท เอามักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็ หาสลากกินแบ่งกันหันบ่มักเฮาก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบบุญขอบคุณเซียนมาหน้าหลายๆครับผม ขอให้พี่น้อง โชคหมานรวยๆเฮงๆปังๆกันหลังปีใหม่นี่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม